ตรรกศาสตร์เป็นภาษาของคณิตศาสตร์ น้องมาดู ตรงนี้ก่อน แบบฝึกหัด30 ข้อนี้เขาบอกว่า ข้อหนึ่งลองดูที่วิเคราะห์ตัวเองที่ว่า จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดของและประโยคของแต่ละประโยคต่อไปนี้ ประโยคใดต่อไปนี้เป็นประพจน์ ความหมายนิยามประพจน์คือประโยคบอกเล่าประโยคบอกเล่าหรือประโยคที่สามารถบอกค่าความจริงได้ในทันทีเราเรียกว่าประพจน์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตัดไปประชาชนมีสิทธิ์ ประชาชนผู้มีเงินได้ทุกคนต้องเสียภาษีประโยคนี้ผิดตรงไหนครับ ทำไมไม่เป็นประพจน์ ทำไมไม่เป็นประพจน์เพราะว่ามันมีค่าความจริงได้สองอย่างอาจจะจริงได้ เท็จได้ใช่ไหมครับประชาชนก็จะว่าผู้มีเงินได้ทุกคนต้องเสียภาษีมันผิดตรงว่าทุกคนไม่จำเป็นบางคนมีเงินได้แต่ไม่ถึงยอดก็ไม่ต้องเสียภาษีนั่นคือประโยคที่เป็นจริงก็ได้เท็จก็ได้ข้อสอง เป็นนักเรียนที่ดีต้องตั้งใจเรียน ถ้าเป็นไม่ตั้งใจเรียนแสดงว่าเป็น ไม่ใช่นักเรียนที่เป็นประโยค คำสั่งเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ใช่ประพจน์ ประโยคที่เป็นประพจน์คือข้อ4ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าข้อ4เป็นประโยคคำถามก็ต้องตอบข้อ3เพราะสมการ 3x บวก 4y บวก5เป็นสมการพาราโบลาไม่ใช่สมการเส้นตรงใช่ไหม ใช่เปล่ามันไม่ใช่สมการเส้นตรงมันเป็นสมการอะไรสมการพาราโบลาไม่ใช่ครับมันเป็นสมการเส้นตรงถูกแล้วผมพูดอะไรคุณก็จะพูดตามหมด ข้อ สมการเส้นตรงในม.3 4y บวก5เท่ากับ0มันจะเป็นสมการเส้นตรง ทวนด้วยสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงมันจะเป็นสมการเส้นตรงเมื่อ x ยกกำลัง1 y ยกกำลัง1เป็นสมการเส้นตรงเสมอและอยู่ในรูปผลบวกด้วย อยู่รูปผลบวก x กำลัง1 y กำลัง1บวกกันนะครับเป็นสมการเส้นตรง เส้นตรงทวนอีกแล้ว 3x เท่ากับ5เป็นสมการเส้นตรงไหม เป็น ไม่ใครสอนเองมาม.3 ใครสอนเองมาม.3 อ.อ่างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นบทเทอมนี้เลิกเป็นลูกศิษย์อ.อ่างนะเพราะกูสอน8 ครั้งไม่เคยจำเลย x เมื่อกี้ก็พูดว่าอะไรนะ x ยกกำลัง1 y ยกกำลัง1เป็นสมการเส้นตรง เป็นสมการเส้นตรงไหมนี่ เป็นไหมเป็น x ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลังหนึ่งไหม เป็นแล้วทำไมตรงนี้ไม่เป็น เป็นสมการเส้นตรงหรือเปล่า เป็นนะเป็นนะ ตรงนี้เป็นสมการเส้นตรงไหม x ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลังเป็นสมการเส้นตรงไหมเป็น เป็นสมการเส้นตรงไหมเพราะอะไร ฮะ มีสมองแต่ไม่ค่อยจำ เป็นสูตร x อันนี้เป็นเส้นตรง แบบไหน บิวบิว เส้นตรงแบบไหนมี x ไม่มี y เส้นตรงแบบไหนเจนจิราจูแจ้งนัทมีเลีย สุขยาเขาดี โบสุนิสา เส้นตรงแบบไหน กินเข้าไปแล้วก็อ้วน เส้นตรงแบบไหนเบส เส้นตรงแบบไหนครับ ตั้งฉากแกน y เส้นตรง x เท่ากับตรงนี้ตั้งฉากแกน y ให้ตอบใหม่เกือบถูก ตั้งฉากแกน y อีก พวกเราดูครับเพื่อนบอกว่าตั้งฉากแกน y x เท่ากับ3สมมุตินะฮะเท่ากับ5ส่วน3ย้ายไปนะ x เป็น5ส่วน3ประมาณนี้ x เท่ากับ5ส่วน3ตั้งฉากแกน y ไหมหรือขนานแกน y ขนานแกน y นะขนานแกน y แต่ y เท่ากับลบ5ส่วน4เป็นไง ขนานแกน x ติดลบตรงนี้ข้างล่างตัวนี้0 0 y เท่ากับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้เป็นแบบไหนเบน x ตัวเดียวตั้งฉากแกน x y ตัวเดียวตั้งฉากแกน y เส้นดิ่งผมท่องว่าเส้นดิ่ง x เส้นดิ่ง สมการเส้นดิ่งเส้นตั้งฉากเส้นดิ่ง x เส้นนอน y เบนมันมีทั้ง x และ y จะเป็นเส้นแบบไหน โง่เข้าไปอีก โง่เข้าไปอีกมันจะมีมันตั้งฉาก x ผมทำไปให้ดูหน่อยจะตั้งแบบไหนมันก็พุ่งมาแบบนี้ตั้งฉาก x เอาไป ตั้งฉาก x ก็พุ่งออกมาแบบนี้ตั้งฉาก y ดูนะพวกเราตั้งฉาก x ไหมนี่ ถูกไหมตั้งฉากแกน x ไหมเทียบดูตรงนี้มุมฉากไหมแบบนี้มุมฉากไหมเส้นตรงคือปากกาผมนะตั้งฉากแกน x ไหมตั้งฉากแกน y ไหมตั้ง ดูมันตอบ มันก็หมายถ้าเรามองมานั้นก็เหมือนจุดจุดหนึ่งที่พุ่งเข้าไปตรงนี้ก็นั้นสิ เส้นดิ่ง x เส้นนอน y ถ้ามันมีทั้ง x กับ y มันก็คือมันไม่ดิ่งมันไม่นอนมันจะต้องเอียง เอียงมีกี่เอียงเบส สองอะไรนะ สองอันเอียงแบบไหนบ้าง เอียงซ้ายอันนี้เอียงซ้ายเอียงขวา เอียงซ้ายขวา ทวนครับทวนเรียกสมองมา เรียงซ้ายขวา ขวาขึ้นแบบนี้ใช่ไหมหรือขึ้นแบบนี้ เอาให้แน่ตกลงกันก่อนเอาแบบนี้เรียกว่าเอียงขวาเอียงซ้ายนี่แบบนี้เรียงซ้ายขวา ขึ้นแบบนี้เรียกว่าเอียงขวา มีคนส่งตอบว่าเอียงขวานะครับคนที่ส่งตอบคือเจนจิราจูแจ้งดูนะ ถ้า x เป็น0 y เท่าไหร่ครับ x เป็น0 y เป็น-5 ส่วน 4กลับกัน y เป็น0บ้าง y เป็น0 x เป็น-5 ส่วน 3แวบๆเมื่อกี้อยู่นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมจุดที่เราสมมติเมื่อกี้นี้ เพราะนั้นเอียงซ้ายเอียงขวานี่ เอียงซ้าย เกือบถูกมีแต่คนตอบเกือบถูก ทวนนี่เขาเรียกว่าไม่เอาความรู้ม.3 มานะฮะ ข้อต่อไปข้อ2ข้อ2ผมเช็คดูพื้นฐานแต่ละคนแต่ว่าไม่เอาความรู้เดิมมาเท่าที่ควรดีแล้วล่ะครับผมจะได้ไม่ตกงานดีไหมดีถูกต้องประชดประชด ข้อ2ข้อใดเป็นประพจน์ ข้อใดเป็นประพจน์ผมถามข้อใดเป็น ผมก็ตอบมามันโอกาสตอบผิดมันน้อยกว่าเพราะข้อใดเป็นมันมีเยอะแยะเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะตอบผิดมันน้อยกว่า <coughs> ข้อใดเป็นประพจน์ เบน ข้อใดเป็นประพจน์ผมถามเป็นนะโจทย์มันถามไม่เป็น ข้อ4เป็นประพจน์ ข้อ4เป็นประพจน์ไหม จำนวนเฉพาะทุกจำนวนเป็นจำนวนคี่ เป็นประพจน์ไหม เป็นสิจำนวนเฉพาะทุกจำนวนเป็น จำนวนคี่เพราะประโยคนี้บอกได้ว่าผิด เพราะจำนวนเฉพาะมีตัวหนึ่งยกเว้นไว้คือเลข2ถูกไหมครับเป็นจำนวนคู่ เป็นจำนวนคู่นะครับเพราะฉะนั้นข้อ4เป็นประพจน์จำนวน เฉพาะทุกจำนวนเป็นจำนวนคี่เป็นประโยคที่เป็นเท็จบอกได้ว่าเท็จมันก็เลยเป็นประพจน์ข้อไหนอีกครับที่เป็นประพจน์ มั่นใจว่าข้อหนึ่ง จำนวนจริงทุกจำนวน จำนวนจริงทุกจำนวน x กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ0จำนวนจริงทุกจำนวน นะ x เป็นสมาชิกจำนวนจริง x กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ0ประโยคนี้เป็นประพจน์ หรือไม่เบส เพราะว่า บอกค่าความจริงความเท็จได้ บอกได้ว่าจริงหรือเท็จทีนี้ ประโยคนี้เป็นจริงหรือเท็จ คิดครับคิดให้มันรู้แตกฉานออกมา เป็นจริงหรือเท็จครับประโยคข้อหนึ่งบิวบิว น้องเก่งจริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ อ้าวทั้งห้องไม่มีคนดีศรีสุพรรณเลยเหรอคิดครับ เท็จเพราะว่า มันบอกว่า x เป็นสมาชิกของ R แปลว่าเป็นเลขอะไรก็ได้ใช่ไหม เมื่อเป็นเลขอะไรก็ได้แสดงว่ามันเท็จไหมนี่น้องใส่แปดเข้าไป มันจะน้อยกว่าศูนย์ไหม มันก็ไม่น้อยกว่ามันก็เลยมีข้อความเป็นเท็จเป็น F ข้ออะไรอีกที่เป็นประพจน์ ข้ออะไรเป็นประพจน์ ข้อ 2เป็นประพจน์ไม่ได้ต้องข้อ3เพราะว่ากราฟ y เท่ากับ x กำลังสองเป็นกราฟเส้นโค้ง เส้นโค้งดูนะฮะเลคเชอร์ตัวนี้ตามไปด้วยว่า จริงๆแล้วไอ้กราฟตรงนี้เราเคยเจอสมัยที่เรารุ่งเรืองตอนม.3 เทอม1มันเป็นกราฟอะไร กราฟพาราโบโล ตอนมันเรียนม.3 เป็นพาราโบลาตอนนี้มันผ่านมาแล้วเป็นโบโลแล้วกริยาช่องสองแล้ว เป็นกราฟพาราโบลาหงายหรือคว่ำ หงายหรือคว่ำเจนจิลา y เท่ากับ x กำลังสองเป็นกราฟพาราโบลาแบบโอ้แบบพูดไม่ได้ลูกอมติดคออยู่หงายหรือคว่ำ เพราะว่า อะไรเป็นบวก หน้า x กำลังสองตรงนี้นะเราน้องดูกำลังสองเป็นบวกไปลบ กำลังสองเป็นบวกไปลบ เป็นบวกเมื่อ x กำลังสองเป็นบวก y มันเป็นบวกเป็นลบมันใช้เครื่องหมายเท่ากับนี่ x กำลังสองเป็นบวก y กำลัง y ที่เป็นอะไรเป็นบวกไหมหรือลบเป็น เพราะว่าทำไมถึงบวก x กำลังสองเป็นบวก y ทำไมต้องเป็นบวก นั่งในสมาธิครับผมอุตส่าห์คุยด้วยผมอุตส่าห์ให้คุณมีความรู้เพราะคุณมีสมาธิไม่ได้ถ้าผมบอกไม่พูดกับคุณปุ๊บคุณจบเลยคุณก็จะก้มดูไข่ตัวเองหรือไม่คุณดูไข่เพื่อน เพราะฉะนั้นคุณดูหน้าผมนี่ ผมจะให้คุณดูอย่างนี้ตลอด x กำลังสองเป็นบวกไปลบ ทำไม y ต้องเป็นบวกทีนี้ เห็นไหมเห็นไหมคุณอ่านประโยคสัญลักษณ์นี้เป็นหรือเปล่าเนี่ย เบน เท่ากับ แปลว่าอะไรนี่อ่านว่าอะไรนี่ ใช่ไหมผมยังไม่ใส่อะไรเข้าไปนะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เป็นเท่ากับคุยทีนี้ อ่านดูใหม่ดิอ่านดูใหม่ดิใช้สมองและใช้เซนเล็กๆตรงนี้ดิ y เท่ากับ x เป็นอะไร ทั้งหมดนี้เป็นอะไร เป็นอะไร ฮะ อะไร x เป็นบวก ตรงนี้เป็นอะไรนี่ทั้งหมดนี้ แล้วนี่ อ้าว เอ็งดูใหม่พี่บอกมีแล้วป่าสมองนี่ดูใหม่กูเปลี่ยนใหม่กูใส่ตัวใหม่เข้าไป ตอบผิดอีกใส่แน่ๆนี่ ใส่แน่ๆใส่ให้เห็นนี่เห็นแน่ๆเอาดูนะที่ใส่อะไรเข้าไปสองตัวนี่อ้าว เบน อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรนี่ ดูนะดูนะผมไม่ได้เจาะจงที่เบนคนเดียวนะผมหมายถึงทุกคนเลยคุณอ่านอะไรคุณไม่เคยใช้สมองกันเลยนี่อะไรนี่ อ่านว่าอะไรนี่ อ่านว่าอะไรนี่ อันนี้เป็นอะไรนี่ x กำลังสองเป็นบวกแล้ว y ล่ะ y เป็นกำลังสองมีสมองขึ้นมานิดนึง นิดนึง คุณบอกว่าตรงนี้มันเป็นบวก ผมถามว่า y เป็นอะไร y เป็นกำลังสองมีสมองเท่าเดิม ก็ทั้งหมดนี้เป็นบวก พวกเรารู้คำตอบหรือยังครับ พวกเรารู้คำตอบหรือยัง เบนเพื่อนรู้หมดแล้วแล้วแต่มึง ตรงนี้เป็นอะไร y เป็นบวกหรือลบ ต้องชี้นำคำตอบความคิด เราต้องการรู้คำตอบเพราะฉะนั้นเหตุผลที่เราบอกว่ากราฟหงายกราฟคว่ำอยู่ที่ไหน x เป็นบวก y เป็นบวก x เป็นบวก y บวกอยู่ข้อด้านไหนครับ x เป็นบวก y บวกอยู่ข้อด้านไหน ทั้งหมดนี้เป็นบวกนะบ้า x บวก y บวกข้อด้านสองใครสอนเอง เอามาไล่ข้อแดงกันทีนี้ทวนมาเรียนตรรกศาสตร์ผสมเลขาคณิตวิเคราะห์นี่มา ข้อแดงที่หนึ่ง x เป็นอะไร บวกบวกข้อแดงที่สอง เบสทุกคนเงียบให้เบสมาตอบ ฮะ ไอ้นี่สุดท้ายแล้ว มันไม่น่าผ่านม.1 ม.2 ม.3 มาได้เลยว่ะจับฉลากเข้าเปล่าม.4 จับฉลากเข้าเปล่า อะไรตกลง x อยู่ด้านซ้าย x เป็นลบ y เป็น x อยู่ด้านซ้ายเป็นลบ x อยู่ด้านขวา x เป็นบวก y ด้านบนเป็น ล่างเป็นเพราะฉะนั้น รอดไปข้อแดงที่สามข้อแดงอะไรนี่ข้อแดงอะไรนี่ อันนี้ข้อแดงที่อะไรนี่ ข้อแดงอะไรนี่ โอเคมีสมองตรงนี้ล่ะ ข้อแดง ลบลบ โอ้โหมีพัฒนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ทีนี้ x เป็นบวกหรือ x กำลังสองเป็นบวกนี่ x กำลังสองเป็นบวกหรือ x เป็นบวก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ x เป็นบวก y เป็นบวกมันอยู่กราฟข้อแดงไหน แม่ยังมาสอนอีก ก็เขียนอยู่เอามีคนตัวแทนได้เป็นแล้วจะเล่นคนใหม่แล้วเอา ก็คุยแล้วว่าอะไรนะนี่ทั้งหมดที่เป็นบวก x เป็นบวก y เป็นบวกอยู่ข้อแดงไหนทีนี้